สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็เมื่อวานไปตกสปิวมานะ แล้วก็เมื่อวานตั้งใจจะแบบว่า ไปทำ คลิปที่แบบประมาณว่าเอาคันที่เราแบบว่าซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรประมาณเนี้ย เมื่อวาน ขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ เมื่อวานก็ จะใช้เจ้าคันคอสเทสนะครับของ Majorcraft นะเมมารุนะครับ7ฟุตนะ702นะครับ702เป็น7ฟุต2ท่อนนะครับไอเรื่องอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตามช่องอื่นก็ได้ แต่ผมอยากจะมาพูดถึงความสุขนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนดูก่อนละกัน เมื่อวานนี้ผมได้จากการตกปลาและความสุขคืออะไรนะครับ มันก็จะเป็นคัน7ฟุต เอาไว้ตกอาจินี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ ตกอาจินะครับ ก็เลยเอาไป เปลี่ยนดูตอนแรกจะไปตกเหยื่อปลอมก็โอ้ แม่งก็เหยื่อปลอมอีกแล้วอะส่วนเจ้ารอกที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นนี่ ชิมาโน่ครับเบอร์500นะ เป็นซาฮาร่านะครับ ก็สไตล์ผมก็จะแต่งนิดๆมี knob มีอะไรกันนั่นแหละ เอาไว้ตกพวกกุ้ง สายที่จุก็จะประมาณเป็น 0.3 นะครับ เป็น PE 0.3 นะเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อวานก็จะกอ เป็นสาย N ธรรมดานะครับ ไทลีน นี่4ปอนด์นะครับ โหลดเข้าไปแล้วประมาณสัก 20-30 เมตร แล้วก็ใช้เป็นสายหน้าในการ ตกปลาเก็ตนะครับ สิ่งที่ผมจะมาเล่าวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์เลยนะ เดี๋ยวผมต้องรีบมาเล่าเดี๋ยวลืม <laughs> ความรู้สึกเมื่อวาน บางครั้งอะ เราตกปลาแบบเดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ย จนมันแบบ เหมือนมันเบื่อ มันอยู่ตัวแล้ว มันไม่มีอะไรท้าทายนะครับ เพราะว่าเราทำมาหมดแล้วอะ เมื่อวานผมก็เลยลอง ไปตกสปิวโดยใช้คันแบบ อาจินี่แหละ มันสาย4ปอนด์เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปถึงบ่อก็ ฝนมันก็หยุดแล้วแหละ ก็ไปเจอกับคุณตานะครับ คนหนึ่งตอนแรกมาตกกันคนหนึ่งแล้วก็ สักพักก็มีคุณตาเข้ามาอีกคนหนึ่งก็มาตกกัน แล้วก็ตกข้างๆเขาแหละ แล้วมันความรู้สึกเหมือนแบบ เราตกปลาครั้งแรกตอนที่เราเป็นเด็กแบบมัธยมอะที่ถือ คันเบ็ด กล่องรอก ตะกั่ว ตัวเบ็ด แค่นั้นเอาเข้าบ่อตีแล้วก็รอให้ปลากิน นะครับ มันไอความรู้สึกแบบเนี้ยของผมอะ แม่งหายไปแล้วหายไปจากวงการนานมากแล้ว เพราะว่าเราโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะเจอแบบเด็กรุ่นใหม่มั่งอะไรมั่งแก่กว่าเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะอยู่ในfishing park ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้คุยกันนะถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันจะไม่คุยกันนะครับ มันจะไม่เหมือนบ่อแบบที่ผมไปเนี่ยผมหาเลยนะ ผมตั้งใจหาเลยแบบว่า บ่อบ้านๆเลยอ่ะ แล้วผมก็ไปผมแล้วได้ความรู้สึกแบบ มีความสุขกลับมาเว้ยเพื่อนๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบหายไปนานมากแล้วในวงการตกปลาใน fishing park ไม่ว่าจะเป็น บ่อเหยื่อปลอมปลาเกล็ดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันสนุกแล้วก็มันมีความสุขนะตกไปแบบว่าปลากินมั่งไม่กินมั่งนะช่างมันนะครับเราได้แบบบรรยากาศแบบพูดคุยกับคนแบบที่มีอายุเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะ มันเหมือน มันเพิ่มมันฮิวอะไรสักอย่างในใจเราอ่ะแล้วซึ่งแบบเหมือนเราไม่ได้ตกสปิวนานด้วยมั้งว่าเราแบบ ตั้งแต่มาตกเหยื่อปลอมอ่ะเราก็จะแบบ ไปทางนี้เลยนะครับนานๆจะแวะแบบไปนั่งเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปนั่งแบบตกชิงหลิวไม้สองไม้แล้วก็ กินข้าวแล้วก็กลับก็ไม่ได้จริงจังแต่เมื่อวานก็ ลองดูกะจะไปทำคอนเทนต์เลยแหละ กะไปทำคอนเทนต์ว่าเอาคันที่เราแบบไม่ได้ใช้มาประยุกต์ใช้กับเกมอื่นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมันเลยมันใช้ได้อยู่แล้วคันเบ็ดลอกเลิกอะไรมันตกได้หมดแหละแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าอ่ะคือความสุขในสิ่งที่เราแบบ แม่งหายไปจาก Fishing Park หายไปจากการปฏิสัมพันธ์มิตรภาพกับคนที่เราไม่รู้จักนะครับส่วนมากที่เราเข้าไปเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ พี่น้อง เป็นพี่น้องรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยจะแบบว่าคุยกันตกปลาแซวกันจะไม่ได้มีการแบบมาแบบด่ากันอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับมันไม่เหมือนสมัยนี้ ซึ่งผมคิดว่าสมัยนี้แม่ง แปลกนะครับคนมันแปลกมันจะแบบ มึงจะตกปลาเอาแบบโอ้โหเอา <laughs> เราก็พูดไม่ถูกนะทุกคนก็อยากจะมีตัวตนอะไรทั้งนั้นแหละอยากมีหมดแหละแต่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ไอสิ่งที่เราไม่ได้ทำมานานๆอย่างเงี้ย พอเรากลับไปทำมันอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วด้วยบรรยากาศที่ผมเลือกบ่อด้วยอ่ะ มันทำให้แบบเฮ้ย มันแบบเหมือนมีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นแบบอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบผู้ใหญ่สอนเด็กอ่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็40กว่าแล้วนะครับมันก็ไปคุยกับคุณตาเมื่อวานน่าจะอายุสักประมาณสัก เห็นเขาคุยกันนะ69 70อย่างเงี้ยเราไม่ได้ถามอายุกันเลยนะครับเราจะ เหมือนแบบคุยแบบเฮ้ย ไอ้หนูเองตกอะไรอ่ะแล้วตาใช้แบบไหนอะไรเงี้ยตาใช้แบบนี้นะเหยื่อตาหมากแบบนี้เมื่อวานผมเข้าบ่อไปก็มีแค่ขนมปังกับลำแค่นั้นเลย ตกคือเอา feel เลยอ่ะได้ตัวไม่ได้ตัวไม่เป็นไรทดลองทุกอย่างนะครับที่เราแบบว่าเคยตกมาทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวตัดเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างนั้นนะเราทดลองพอปลากินเสร็จแบบนี้แล้วก็เอาไปทดลองแบบอื่นฮะมันก็จะได้ความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับก็อยากให้เพื่อนๆลองดู ลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนแบบเฮ้ยถ้าเราเบื่อเกมกันแบบนี้แล้วอะเราลองเปลี่ยนแนวไหม ยังไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่เอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ย เปลี่ยนเอามา adapt ใช้นะครับ ตอนแรกก็ผมกะซื้อแบบว่า BG Zero เลยนะจะเอาให้แบบว่าวินเทจประมาณเมื่อสมัยตอนที่เราแบบเข้าบ่อแรกๆอะนะมันจะมีประมาณที่ผมใช้จะเป็น BG 13 แล้วก็คันลูมิด ประมาณนี้นะครับ ก็กะจะย้อนยุคเลยแต่แบบว่าเฮ้ย ไม่เอาดีกว่าเราเอาแบบ ที่เรามีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ดีกว่านะครับก็คลิปนี้ก็จะบอกเพื่อนๆประมาณนี้แหละว่า เมื่อวานน่ะกะไปทำคอนเทนต์นะครับให้เพื่อนๆดูนะแต่ผมกลับได้ความสุขกลับมานะครับที่มันขาดหายไปนะครับจากวงการตกปลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว มันมีคันแบบอีกเยอะเลยที่ผมยังไม่ได้รีวิวอ่ะคือแบบเนี้ยข้างบ้านเนี่ย เขาก็จะแบบว่าต่อเติมแต่วันนี้ผมที่ต้องมาพูดเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวลืมความรู้สึก ของเมื่อวานไปนะครับ โอเคก็ติดตามผมไว้แล้วกันเพื่อนๆเผื่อมีอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆอ่ะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ